สวัสดีครับผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้ก็จะมาตำน้ำพริก น้ำพริกกะปินะครับน้ำพริกกะปิ ก็ วันนี้ให้อดีตเชฟนะครับ อายุ แปดสิบแปด ปี ซึ่งได้เลิกกิจการไปแล้วนะครับ ได้มาทำกะปิ น้ำพริกกะปิให้ท่าน ชมนะครับ แล้วก็ ทานกับข้าวไปด้วยนะครับ อันแรกก็คือใส่กระเทียม ตำกระเทียมหน้าไข่แหลก แล้วก็ติดตามด้วยกะปินะครับ น้ำพริกกะปิเป็นที่นิยมของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
พริกไม่ใช่มีลูกแดง
โดย โดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับ ชอบกิน น้ำพริกกะปิกับผักนะครับกับผัก วันนี้พริกเก็บมาจากต้นนะครับ ไม่มีพริกสีแดงนะครับ เอาแต่พริกเขียวๆมาเลยนะครับ นะครับ <laughs> เอาพริกเขียวมาเลยนะครับ สบายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสองช้อนชานะครับ สองช้อนชา นั่นอะไร ผงนัว อืม ผงชูรส ใส่ผงชูรสเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ นะครับ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ชอบ
เออ กูนึกอ๋อ
อืม
มันไม่ใช่ของบ้านพี่แตงเหรอของเรา
ตั้งใจนี้ยังไม่ได้อยู่บ้านเรา
อืม ใช่ มันเผ็ดหมู่บ้านเราอ่ะ
มันมีพริกเด้
อืม ชิมแล้วเรียบร้อย เป็นไง โอเคไหม วันนี้กินน้ำพริกกะปิฝีมือแม่นะครับ ฝีมือแม่อ่าดูว่าขาดอะไรทำเสร็จ ขาดน้ำตาลนะครับขาดน้ำตาล เติมน้ำตาลลงไปนะครับ นะครับ อืม <coughs>
วางตรงไหนจะซอกโน้นหรือมันจะเอาของไว้ในตู้ไหม
ส่วนผัก ผักที่กินกับน้ำพริกนะครับก็มีแตงนะครับ นะฮะ ก็จะมีแตง และถั่วผักยาวนะครับ
มัน ของของคุณตรงไหนของคุณใส่ดี
แล้วมี ผักกาดขาว กะหล่ำปีนะ กะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปีผักกาด นะครับ เมื่อกี้ซื้ออะไรมาอีกอ่ะมีแค่นี้แหละอ้อถั่วพูด้วย นะถั่วพูด้วยนะครับถั่วพู
เออเอาปลาทูมาทอดดูสิ
นะนี่ครับเยอะแยะเลยนะครับผัก ผักที่จะกินกับน้ำพริกในวันนี้นะครับ นะครับ นะครับ
อ๋อตลก
นี่คือแม่ครัวอายุแปดสิบแปดปีนะครับนะครับ เชฟอดีตเชฟนะครับ
ดันตรงครกอะไม่ เดี๋ยวเราไม่ยกหรอกดัน
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ